ส้มหน่อยสีส้มกับสีอะไรแล้ว สีส้มสู้ไม่สู้ ไม่สู้ สู้ไม่สู้ เหนื่อยไม่เหนื่อยเหนื่อย
ถูกต้องนี่คือเราครับ
อ้าวขอเสียง พี่ Tui น้ำพัดหน่อย
ขอเสียงสีอะไรวะขอเสียงสีเหลืองหน่อย ขอบอกว่าผู้ชายของผมนี่ที่ถือผู้ไม่ได้เป็นตุ๊ดนะครับผมเป็นผู้ชายนะครับครับผมแค่นั้นนะครับ
โอเคครับผมตอนนี้วางแผนกันอยู่ครับตอนนี้ เอาละครับเราจะสนุก
เฮ้
โอ้โห
โอ้โห
รวมพลังกันแล้ว
สู้ตาย นะฮะ เอาละครับ อย่าลืมนะครับปลูกเสร็จแล้วนะครับเก็บของไว้ด้วย บวกร่วมลูกบวกร่วม
เอาละฮะ
เอาครับ
คนรวมหัวหน้าทีมนะครับชุดแรกชาย2หญิง2ยืนขึ้นมาเลยครับ
แถวหน้ายืนครับแถวหน้ายืน
แถวหน้ายืนเลยครับที่เหลือนั่งลงเลยนะครับพี่พี Thunder ครับนั่งลงเลยนะครับยกเว้นแถวหน้าครับ
ครับผมเป็นผู้หญิงแถวหน้าผู้ชายแถวหลังนะครับ
พี่ออครับ พี่ออครับ ของพี่เนี่ยแถวหน้าชาย2หญิง2ชุด